ฉัน
ขณะนี้เรามาถึงที่เขาค้อแล้วนะคะ
ดูนะ พี่ไอ้หารู้ไหมว่าน้องจะไปซื้ออะไร
ซื้ออะไร ซื้อบ้าบิน
ไม่ น้องเห็นพ่อบ่นมานานแล้ว
อ่ะ
ผมก็บอกน้องไปซื้อของขวัญให้พ่อ
ซื้อให้น้องค่ะ
เอาไปวิ่งเลยวิ่งเลยมันจะไม่ทัน
อะไรซื้ออยู่ไหนเซเว่นเหรอ
เซเว่นไง ซื้อไป
เดี๋ยวพี่เอสั่งอันนี้ไว้ก่อน เอาบ้าบินกล่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาเอานะคะ ซื้อให้พ่อภูนี่ไงปลาคำหวานให้ตาจันเอ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดู
เนาะมันมีเยอะอยู่นะ
เออ
น้ำมะพร้าวให้พ่อไหม เจ้าเรือผิวเนื้อ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บมักสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่ยังเหลืออีกกี่กิโลที่แท้จริงนะนี่
โอ้ยน่าน่าอีกแป๊บเดียว
เอาพ่อบอกว่าอีกไกลนะ
แป๊บเดียว
พ่อหรือว่าพ่อไม่ได้ดูเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ใช่พี่ไอ้ปักหมุดเขียน
จะซื้ออย่างเนาะ ครีมทาผิวเด็ก
นี่ไงที่แม่เพิ่งบอกซื้อมา ไปไปมาตรงนี้ต้องมาโซนนี้เลยพี่ไอ้
เกือบแล้วเนาะ
มาโซนนี้มาโซนนี้ สีดำจ่ายหาสีดำให้หน่อย
ซื้ออันนี้เหรอให้พ่อปู่ <laughs>
เร็วๆหาสีดำเอาสองอันให้พ่อปู่แม่ปู่
น้ำตาลน้ำตาล
เขาจากเมื่อเมื่อยหาผมหงอกไอ้เพิ่น
<laughs> ยังเกาะ
จากเมื่อเมื่อยหาผมหงอกไง
โอ้ย อ่ะซื้อพี่จะหาให้
อันที่มันใช้ดีที่สุดน่ะ
ใช่ตามธรรมชาติ
ใช้ดีแล้วใช่ไหม
พี่เอไม่เคยย้อมค่ะ
เนี่ยอยากได้เป็นแบบแบบเนี้ยอยากได้แบรนด์นี้อ่ะ
ไม่มี ปิดผมขาวโอเคเฮลเบิล อันนี้แหละปิดผมขาวเนี่ย
มันมันสีอะไรอ่ะ
น้ำตาลประกายทอง มันไม่มีสีดำมันมีแต่สีดำอันนี้
โอเคเอานี้ก็ได้ ไป มีกี่ซองอันนี้น่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่
ห้าสิบเก้าบาท
แม่เพิ่งมาแม่เพิ่งมา
ห้าสิบเก้าบาท
มันแม่เพิ่งมามันมันเป็นน้ำยายา
<laughs> อ้าวกูสิซื้อยาย้อมผมแม่พ่อผู้
เออเสียซันเนี่ย
ต่อแถว
หนุ่มชาวเรือ
เกือบแล้วเนาะ
ผิวเนื้อข้าว ลง
จะเอาไปย้อมผมจริงเหรอ
เอามาดูก่อน
ห้าสิบเก้าบาท มีค่ะ
เท่าไหร่นะ ฮัลโหลเวนี่ฮักโก
โอ้กระเป๋าเงิน
ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ
กระเป๋าเงิน
อยากได้ถุงห่อไปไหม
กระเป๋าเหมือนตาจันนะ
มันตาตาก็แบบนี้เหรอคะ
ตาหวังเหรอ
ตาจัน
นอกจากคนเฒ่าเขาใช้แบบนี้กัน
เอ้าว่าน้องเท่าเหรอ
ไม่ใช่ ไป
เปิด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 
เจ็ด อ้าวเฉาก๊วยอีกแล้ว
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจอแต่เฉาก๊วย
มีแต่เฉาก้วยเฉาก้วย
เฉาก๊วยชากังลาว มีชากังไทยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปเอาบ้าบินกันนะคะสั่งบ้าบินไว้
อร่อยไหมบ้าง
พ่อภูชอบกินนะ
เอาเหรอ
ใช่ น้องเคยกินไหมล่ะ
เออไม่เคย
เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ น้องเหลือ
เออไม่เอา
ถอดทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยไปดูสิ
มันมีเสื้อด้วยเหรอคะ
มะพร้าวถอดเสื้อนะคะ
มันมีรุ่นเสื้ออยู่ใช่ไหม
อย่างหนูอ่ะถอดเสื้อ
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะถอดเสื้อแล้วใช่ไหม มันก็ยังเหลือกางเกงใช่ป่ะ
หนูซื้ออันนี้แล้วแถมฟรีเหรอคะ
แต่ว่าสี่สิบบาท
เอา
พูดเก่งจังเลยเนี่ยน้องหรือเปล่า
น้องค่ะ
น้องหรือลูกสาว
น้องค่ะ
พี่ไอ้ แจกเกินไปเลยเหรอเนี่ย
พี่ไอ้เท่าเหรอ
พี่ไอ้แก่เกินไปเหรอ เนี่ยตอนนี้จังหวะนี่แหละ
เอ้า
จังหวะนี้แหละ
ไปแล้ว
พ่อพ่อพ่อ พ่อหนูมีอะไรอยากอยากจะให้พ่อ ซื้อจากใจจริงๆพ่อ
ไปเบิ่ง ดำย้อนอยู่บน
อุ้ยแพงนะเนี่ย แพงนะเนี่ย
ไว้สี่สิบเก้าบาท
ไม่ใช่
บาทนั่นแม่นสิบมิล
นี่แนวพี่ไอซ์ซื้อนี่
เก้าสิบเอออะไรนะห้าสิบเก้าเลยนะ
ห้าสิบเก้าหรือสี่สิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
เหรอ
มันสิดำย้อนบ่ลูก
เห็นพ่อจมอ่ะน่ะอุ้ยปิดไว้ปิดไว้ค่ะ
เอ้าเมื่อกี้หนูเห็นพี่ป่าอยู่ในเซเว่นอยู่นะ
ไม่ไม่ได้เข้าเซเว่น
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้า
เอาแล้ว
พี่ป่าไม่ได้เข้าเหรอคะ เอ้า
เอา
พี่ไอเห็นใคร เอ้า
เอาแล้ว เอาแล้ว
วิญญาณบ่บา
ยังไม่ได้เข้าเซเว่น ออกจากห้องน้ำแล้วก็กล้วยเลย
หนูเห็นพี่ป่ายืนอยู่ตรงเซเว่นอะ
เออ
พี่ไอยังคุยกับพี่ดาอยู่เลยว่าพี่ป่าอยู่ในเซเว่น
เฮ้ย
เอาท่านเขาเซเว่น
เงินหยังบัน
เราต้องหนีจากใครอ่ะเออ
เอาพี่ปาเนี่ยพี่ปาเป็นคนยืนเฉลย
เอ้า
เอา
คนน่ะผู้เห็นน่ะ
อืมพูดอะไรไม่เห็น
เอาอย่านะ
เงยเงย
อย่ามาใกล้นะ
เนี่ยเป็นจังไงล่ะบัดนี้
แต่พี่ป่าหันหลังให้หนูตอนแรกหนูว่าจะเดินไปหาอยู่
ดีตัวบกวกหลังไว้พี่
คนคือกันเฉยๆ
ใส่เสื้อแบบนี้เลยนะคะ
แต่งตัวดีๆนะลูก
ตอนนี้เราอยู่จุดไหนนี่ที่ดา
ไม่ ออกจากห้องน้ำแล้วก็
ไม่รู้ค่ะ
นี่มาดูนี่
มาเลย
เอ้า
สรุปแล้วอีกสี่กิโลเพื่อกว่าจะถึงแม่สตรอเบอรี่
อันไหนป๋าขี้สิทธิ์พี่คะ
อันนี้มองหน้าพ่อใหญ่บุญมาเลย
โอ้ยใกล้ๆเอง
ทั้งเธอ
โอ้ยพี่นกเลยบ่
โคน
ไก่
ถ้ากำลังหยิบบอกว่า
ไปพาไปซื้อปิ้งกล้วยหน่อยพาจะไปซื้อปิ้งกล้วย
มีสมอง
อย่าหูบ่ มองได้อัน
ทีมงานอะไร
ไม่ต้องความเยอะหรอก
ซื้อปิ้งกล้วย
ทีมงานสู้เมืองมาบาดหวาน
มะขาม
<laughs> เออ
เอาอะไรดีคะ
เอาเอาในนี่นะคะแจ้งมันมีอย่างนี้
มีชุดสี่สิบห้าสิบรวมได้หมดเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
กล้วยค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
เอาเท่าไหร่
สี่สิบห้าสิบน้องเอาเท่าไหร่
มันได้เยอะเท่าไหร่ เอาสี่สิบค่ะ
กล้วยอย่างเดียวนะคะ หรือว่ารวมคะ
รวมก็ได้ค่ะ
รวมทุกอย่างเลยไหม
ค่ะแต่ว่าอันนี้ขอเยอะหน่อยนะคะ
โอเค
นั้นรวมแค่รวมแค่อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยนับเงิน
รับช่วยหน่อยนะอ่ะ
อ้าวพอไหม
พอพอ มันมีอยู่นะ
อ่ะสิบบาทนี่สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท เช็ด นี่ไงนี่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 ข้างนอก
ไม่ไม่อยากใช้
เอา สี่สิบบาทหรือยังครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
โอ้ เงินก้อน
เงินก้อนนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ
<laughs>
คุณค่ะ
รับเงินเหรียญอยู่ใช่ไหมคะ
อ้าว
อือเอาเอาไม้ด้วย
เดี๋ยวเอาไม้ให้ ถือก่อน
เกินหนึ่งบาท
โอ้ ที่ได้ให้ที่ได้ให้เกินหนึ่งบาทโอ้นับเด็กกับบ่ถือโอ้ยเนาะ ที่ได้เห็นเหรียญสองเป็นเหรียญบาทหรือเปล่า
กินกับน้องไหม
กินเลยค่ะ
อุ้ย
เก็บด้วยมันจะแทง
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเดินแทงเขานะ
นั่งออกที่ห้างแล้วจะรถคันนั้นแหละ ไอ้เขาเคยพึ่งนางนาที่เราก็นั่งละ
พอถึงวันย่ำคนเขาออกรุ่นใหม่เลย
อะไรนะที่ที่พ่อโก้แต่ง ที่พ่อโก้แต่งอ่ะ
มือก็เขา
เออ
ลอยตรงหลัง
<laughs> ไปพี่ดา มือกอดเข่าคอตก แต่แซะ อ่าเตรียมตัวเดินทางกันต่อค่ะ